ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สมาชิกที่รับชม วิดีโอนี้นะครับ จะเป็นการ ทำขั้วสายลงทะเบียนรีโมทนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ จะลองทำนะฮะลงทะเบียนรีโมทดู หรือเป็นช่องไปช่างสมัครเล่นดูนะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะ แค่นะครับ เปิดฝาครอบแบตเตอรี่ออกมานะครับ ให้ดู ขั้วลงทะเบียนนะครับซึ่งจะเป็น สีแดงนะสีแดงอย่างนี้นะฮะ มีสายอยู่เส้นเดียวนะครับ ก็คือ จะเป็นสีเขียวกับสีดำนะฮะที่เอาไว้สลับลงทะเบียน แล้วก็จะมี นะฮะแกนอยู่ข้างในนะฮะซึ่งเป็นปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊กตัวเมียนะครับ จะไม่มีตัวผู้มาให้นะฮะเราต้องไปหา ขั้วเอง นะครับ ซึ่งสามารถแปลงหรือทำได้นะฮะซึ่งอุปกรณ์ที่มีนะก็คือนะครับ เครื่องมือของสูตรนะครับ ก็จะมีเครื่องมืออย่างนี้นะฮะใส่ลงทะเบียนอันนี้ มันจะมี2เส้นนะครับ ซึ่งสามารถใช้กับรุ่นเก่าที่เป็น รีโมทอย่างเดียวที่เป็นกุญแจนะครับ ได้ด้วยนะฮะแต่จริงๆแล้วลงทะเบียนรีโมทตัวนี้ใช้สายเส้นเดียวก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้อง แบบนี้ก็ได้นะฮะ คือ ไปหาขั้วแบบนี้มานะครับ แล้วก็ ใช้ คีมแหลมๆนะครับแหลมๆนี้นะ งัดมันออกมานะครับ งัดแทงไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดึงออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ก็จะได้เป็น ของปลั๊กแบบของตัวเมียนะครับ ซึ่งในสายเส้นสีแดง ของขั้วลงทะเบียนมันจะเป็นแบบนี้นะเป็นตัวผู้อย่างนี้นะฮะ พอลาได้มาแล้วเนี่ยมันก็จะเข้ากันได้นะฮะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือพูดง่ายๆว่านะฮะ ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานดีนะฮะถ้าเกิดว่า คุณจะปอกสายเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ที่ปลายสายนะครับ ปลายสายมันเนี่ยนะฮะ ก็ให้ทำขั้วแบบนี้ เป็นขั้วคีบแบบนี้จะมาตรฐานกว่านะครับขั้วคีบ เพื่อเอาไว้สลับคีบและดึงออก คู่นี้นะครับ เอาไว้สลับ จ้ำกับขั้วบวกเท่านั้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะลองไปทดสอบทำดูก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะลองทำดูนะฮะทำเล่นเองเล่นๆ ที่บ้านนะฮะลองทำดูได้ครับ สำหรับช่างสมัครเล่นนะฮะแต่ว่าแนะนำกับรีโมทที่เป็นรีโมท ใหม่นะครับไม่ใช่รีโมทเก่า ซึ่งรีโมทเก่าไม่สามารถนำมาลงทะเบียนซ้ำได้นะครับ ต้องเป็นรีโมทใหม่เท่านั้น ก็ลองไปหาซื้อตามศูนย์บริการ เอามาลองทำดูได้นะครับเพื่อใครที่ต้องการทำรีโมทสำรอง เก็บไว้นะฮะ คิดว่าผมจะมาน่ายากนะฮะ วิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ